สนับสนุนโดยถั่งเช่า MegaraPlus ผสมหลินจือ ผลิตจากถั่งเช่าแท้ 100%
อันแรกเลยเนี่ยก็จะมีคนถามเข้ามาเรื่องว่าสูบบุหรี่เนี่ยทำให้เกิดการติดเชื้อโควิด -19 มากขึ้นไหมหรือว่าแพร่เชื้อมากขึ้นไหม ไวรัสโคโรนาเนี่ยมันจะปนไปเป็นละอองเล็กๆกับควันบุหรี่ได้ไหมเนี่ยไม่จริงนะคะ ไวรัสเนี่ยแทนที่มันจะเป็นละอองฝอยให้ติดทางอากาศได้เนี่ยมันจะต้องเป็นหัตถการที่ไปทำกับทางเดินหายใจเช่นใส่ท่อช่วยหายใจไปส่องกล้องหรือว่าใส่ท่อเข้าไปดูดเสมหะพวกนี้ถึงจะเป็นหัตถการที่จะทำให้เชื้อโควิดเปลี่ยนจากละอองฝอยไปเป็นการติดเชื้อทางเดินอากาศทั่วๆไป คนสูบบุหรี่เนี่ยถ้าสูบนานๆมันก็จะตามมาด้วยถุงลมโป่งพองมะเร็งปอดเมื่อเขาเจ็บป่วยเป็นโควิด -19 เนี่ยก็มักจะหนักกว่า ซึ่งการทำงานของปอดของเขาเนี่ยไม่มีทางจะเท่ากับคนอายุเดียวกันในวัยเดียวกันเพราะฉะนั้นเมื่อเขาเจ็บป่วยเป็นโควิด -19 เนี่ยก็มักจะหนักกว่าคนที่ไม่มีโรคปอดอะไรอยู่เดิม ถ้าสูบบุหรี่มวนเดียวกันแล้วก็สูบไปด้วยกันเรื่อยๆเนี่ยอันนี้แน่นอนค่ะทำให้การติดเชื้อเพิ่มขึ้นระบาดมากขึ้นมันเป็นการแลกเปลี่ยนสัมผัสทางน้ำลายโดยตรงเพราะฉะนั้นเนี่ยย่อมต้องเพิ่มความเสี่ยงต่อการติดเชื้อแน่นอน นอกจากนั้นเนี่ยเวลาเราสูบบุหรี่ไม่มีใครใส่หน้ากากสูบบุหรี่ได้แน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของพฤติกรรมเช่นว่าเราต้องเปิดหน้ากากนะสูบบุหรี่นะแล้วก็บางทีก็จะเป็นการสังสรรค์แบบว่าสูบไปคุยไปพูดยิ่งมันยิ่งฟุ้งกระจายยิ่งมีน้ำลายกระเด็นออกมาตรงนี้ก็จะเป็นประเด็นหนึ่งที่ได้เพิ่มเรื่องของการติดต่อในอีกส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยก็คือดังที่รู้กันว่าควันบุหรี่เนี่ยมันจะระคายเคืองทำให้ไอไม่ว่าจะเป็นคนที่สูบเองหรือว่าคนที่ผ่านไปผ่านมาถ้าเกิดคนที่เขาไอเนี่ยเขามีการติดเชื้อโควิด -19 มันก็จะมีละอองฝอยของเชื้อเนี่ยออกมากับการไอซึ่งแน่นอนท่านนั้นมันก็จะเพิ่มการติดเชื้อได้มากขึ้น ดีที่สุดก็คือพยายามลดนะคะลดได้เรื่อยๆจนถึงเป็นงด ถ้าเกิดหักดิบเลยไม่สำเร็จอีกอันนึงก็จะมีหมากฝรั่งที่เป็นนิโคตินกัมหรืออะไรอย่างเงี้ยสำหรับคนที่ติดตัวนิโคตินที่อยู่ในบุหรี่
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของราศีสุขภาพค่ะ วันนี้เริ่มต้นกันด้วยคลิปจากมหิดลชาแนลนะคะ ก็พูดถึงเรื่องของวันนี้แหละ 31 พฤษภาคมนะคะ ก็ตรงกับวันงดสูบบุหรี่โลกก็ต้องมาเตือนกันนะคะ
ค่ะ
ว่าเรื่องของการสูบบุหรี่นั้นจริงๆ มีแต่เสียกับเสีย ถ้าเลิกได้ก็บอกว่ามีแต่ได้กับได้นะ ถ้าเลิกได้นะพี่เอ๋สำหรับคนที่สูบ
โอ้โห คืออย่างนี้ค่ะหลายคนบอกโอ้โหกว่าจะหัดสูบบุหรี่ได้มันยากนะ
ค่ะ
อยู่ๆจะให้เลิกง่ายๆลงทุนไปเยอะแล้วจริงๆถ้าหากว่าเราสามารถเอ็กซเรย์เข้าไปแล้วเห็นปอดในลักษณะว่า3มิติ6มิตินะคะเราจะเห็นหมดเลยว่าจากปอดของเราที่มีสีแดงเรื่อยๆเป็นสีชมพูระเรื่อเนี่ยนะคะเมื่อเจอควันพิษหรือว่าควันจากบุหรี่รวมไปถึงเขาเรียกว่าน้ำมันทานิโคติน
ค่ะ ค่ะ
สารเคมีสารปรุงแต่งกลิ่นสีรสของบุหรี่เนี่ยสูบเข้าไปในปอดแล้วมันไปจับตัวเป็นคราบเหนียวๆ
ค่ะ
อยู่ในปอดนะคะซึ่งปอดเนี่ยคือลักษณะของมีถุงลมในการแลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจนกับคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งต้องบอกว่าทำงานเป็นประจำตลอดเวลาปอดหยุดทำงานเมื่อไหร่เราก็เสียชีวิตเมื่อนั้นมันตรงนี้เป็นอวัยวะที่สำคัญกับการดำรงชีพแล้วเขาต้องมีคราบเหนียวๆของบุหรี่เข้าไปติดการหายใจก็เป็นไปได้ยากลำบากรวมไปถึงภูมิแพ้
ค่ะ
ที่อาจจะเป็นปัญหาถึงชีวิตได้ค่ะ
ค่ะก็ทราบกันดีนะคะว่าอวัยวะสำคัญอย่างปอดนั้นทำหน้าที่ในการฟอกอากาศนั่นเองค่ะพอสูบบุหรี่เข้าไปนะคะปอดก็ทำงานหนักทำให้เกิดเป็นเรื่องของคราบต่างๆอย่างที่พี่เอ๋ได้บอกไปแล้วแต่วันนี้สิ่งที่ต้องสะกิดแล้วก็เตือนใจกันก็คือคนที่สูบบุหรี่เนี่ยค่ะถ้าคุณติดโควิด -19 แล้วเขาบอกอาการเนี่ยจะหนักกว่าคนปกติทั่วไปนะคะอันนี้คือสิ่งที่บอกว่าน่าจะเป็นจุดที่ทำให้อยากจะเลิกสูบบุหรี่กันนะคะพี่เอ๋
คือเลิกได้เลิกเลยค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงนี้ถ้ามีเวลาในการอยากจะเลิกสูบบุหรี่เขามีสายด่วนนะคะให้คำแนะนำในเรื่องของการเลิกบุหรี่ด้วยหรือแม้แต่ถ้าเรากลัวว่าติดไวรัสโควิด
ค่ะ
-19 ซึ่งไม่รู้ว่าเชื้อโรคมันจะมาจากไหนแล้วที่สำคัญเนี่ยเขาบอกมีการเก็บสถิติเลยคนที่เป็นหนักแล้วต้องใช้เครื่องช่วยหายใจตั้งแต่วันแรกๆ
ค่ะ
ของการเข้าไปรักษาไวรัสโควิด -19 เลยส่วนมากก็จะเป็นคนที่สูบบุหรี่เป็นประจำนั่นเองนะคะเพราะว่าการทำงานของปอดทำได้ไม่ดีแล้วก็เชื้อไวรัสโควิด -19 เข้าไปโจมตี
ค่ะ
ทำให้เกิดสภาวะปอดอักเสบก็เลยหนักมากกว่าคนปกติค่ะ
และที่สำคัญนะคะก็มีสถิติด้วยค่ะที่บอกเอาไว้ว่าสำหรับผู้ที่สูบบุหรี่นะคะแล้วอยู่ในช่วงวาระสุดท้ายเนี่ยต้องทรมานถึง2ปีครึ่งด้วยกันนะคะพี่เอ๋ก่อนที่จะหมดลมหายใจ
ค่ะโรคที่เกี่ยวข้องกับปอดนะคะไม่ว่าจะเป็นถุงลมโป่งพอง มะเร็งปอดนะคะเกิดเนื้อเยื่อผังผืดในปอดทำให้ไม่สามารถทำงานได้เป็นปกติพอบั้นปลายของชีวิตที่มีความเจ็บป่วย
ค่ะ
คือไม่ใช่ป่วยแค่โรคปอดคุณอาจจะมีโรคแทรกซ้อนไขมันความดันเบาหวานแล้วมีโรคปอดร่วมด้วยเนี่ยอาจจะเป็นการรักษาตัวที่ค่อนข้างจะเหนื่อยและนานในช่วงประมาณ2ปีครึ่งก่อนที่จะเสียชีวิตก็เลยอยากจะวันนี้นะคะถือว่าเป็นวันดีก็คือ31พฤษภาวันงดสูบบุหรี่โลกถ้าอยากจะเลิกก็เลิกเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะเลิกแล้วไม่กลับมาสูบอีกเลยนะคะโดยที่บอกว่าให้เป็นของขวัญกับตัวเองให้เป็นของขวัญกับคนที่คุณรักนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อให้แล้วอย่าเอาคืนอย่าไปสูบบุหรี่อีกนิดเดียวคำเดียวมันจะติดมากกว่าเดิมหลายเท่าเลยค่ะ
ค่ะ <laughs> อืม ค่ะได้ยินจากหลายๆคนด้วยกันที่พอเลิกสูบบุหรี่แล้วเขาบอกว่าเหมือนได้ชีวิตใหม่กลับคืนมานะคือถามว่าวันนี้คนที่ยังสูบอยู่เลิกแล้วได้อะไรอ่ะเลิกแล้วปอดมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหม
เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับคนที่เลิกสูบบุหรี่หรือตัดสินใจเลิกสูบบุหรี่เนี่ยให้บอกกับตัวเองเลยว่ามันกำลังจะได้เซลล์ใหม่นะคะจะได้ฟื้นฟูสภาพปอดฟื้นฟูสภาพร่างกายแต่จะสังเกตว่าช่วงแรกของการเลิกทรมานหน่อยเพราะว่า
ค่ะ
ร่างกายเราจะมีกลไกในการขับสารพิษออกมาถามว่าคุณสูบเข้าไปทางไหนสูบควัน
อืม
นะคะรับสารเคมีเข้าไปจมูกปาก ลงคอลงปอดเวลาเขาจะขับออกเขาก็ขับออกมาเป็นเสลดออกมาเป็นเมือกหรือว่าออกมาเป็นสารเคมีเนี่ยก็ออกมาทางคอทางปากบางทีก็รู้สึกเหม็นหรือขมขึ้นจมูกให้คิดเลยว่าอยู่ในกระบวนการดีท็อกขอให้อดทนนะคะอย่าไปบอกว่ายากเหลือเกินทรมานเหลือเกินจริงๆเราเป็นคนสะสมเคมีสะสมสารเข้าไปในร่างกายเพราะฉะนั้นจะขับล้างออกก็ต้องใช้เวลานะคะอดทนดื่มน้ำเยอะๆแล้วก็ปรึกษาสายด่วน
ค่ะ ค่ะ 1600ค่ะ
1600 ค่ะ
ใช่ค่ะวิธีการเลิกเขาก็บอกว่าบุหรี่เนี่ยให้หักดิบเลยนะคะไม่เหมือนกับการเลิกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เลิกเหล้าต้องค่อยๆเลิกหักดิบไม่ได้แต่บุหรี่เนี่ยหักดิบได้ทันทีนะคะก็คือเลิกได้เลยนะวันนี้ดูแลสุขภาพกันค่ะเพราะสุขภาพดีสุขภาพของแต่ละคนนั้นก็เป็นความรับผิดชอบของตัวเราเองสุขภาพใครก็รับผิดชอบเองนะอยากจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงวันนี้ก็ต้องดูแลค่ะแนะนำ MegaraPlus ถั่งเช่าแท้ 100% นะคะมาจัดเป็นชุดโปรโมชั่นพิเศษด้วยวันนี้ซื้อครบทุก 10,000 บาทค่ะรับชุดกระเป๋าสู้โควิด -19 มูลค่า 2,500 บาทฟรีทันทีนะคะแต่ละชุดโปรโมชั่นตอนนี้คุ้มค่าทั้งราคาและของแถมกดหมายเลขโทรศัพท์นี้ได้เลยที่ 02026 3586 ค่ะนัดย้ำอีกครั้งนะคะ 02026 3586 ค่ะโปรโมชั่นสุดพิเศษ MegaraPlus ถั่งเช่าแท้ 100% เริ่มต้นดูแลสุขภาพกันด้วยชุดทดลองขนาด 60 แคปซูล 1 ขวดราคา 3,500 บาท ซื้อ 1 ขวดแถมฟรีอีก 2 ขวด หรือหากต้องการความคุ้มค่าดูแลสุขภาพกันแบบยาวๆ ขอแนะนำ MegaraPlus ถั่งเช่าแท้ 100% ขวดใหญ่ขนาด 120 แคปซูล 1 ขวดในราคาเพียง 6,000 บาท ซื้อ 1 ขวดคุณผู้ชมจะได้รับ MegaraPlus เพิ่มอีก 2 ขวดในราคาเพียง 6,000 บาทเท่านั้น ถัดมากับชุดสุดคุ้ม คุณผู้ชมจะได้รับ MegaraPlus ขนาด 120 แคปซูลจำนวน 6 ขวดด้วยกัน แถมขนาด 60 แคปซูลอีก 2 ขวด และยังมีเมการ่าคอฟฟี่กาแฟผสมถั่งเช่าให้อีก 1 กล่อง ในราคาพิเศษเพียง 10,000 บาทเท่านั้น จากราคาปกติ 36,000 บาท มาต่อกันที่โปรโมชั่นสุดพิเศษที่จัดพิเศษเฉพาะแฟนๆ รายการเท่านั้น ซื้อชุดโปรโมชั่น 18,000 บาท รับไปเลย MegaraPlus ขนาด 120 แคปซูล 12 ขวด แถมฟรี MegaraPlus ขนาด 60 แคปซูล ขนาดพกพาถึง 6 ขวดด้วยกัน 12 ขวดใหญ่แถม 6 ขวดเล็กในราคาเพียง 18,000 บาท คุ้มมากจริงๆ และยังได้รับของแถมเพิ่มอีกถึง 4 ชิ้น หากคุณผู้ชมสั่งซื้อครบ 25,000 บาท รับเพิ่มทันทีชุดสุขภาพ 1 ชุด ประกอบไปด้วย MegaraPlus ขวดใหญ่ 2 ขวดเมการ่าเฮอร์เบิลอีก 1 กล่อง และเมการ่าคอฟฟี่อีก 1 กล่อง ทั้งหมดนี้รับเพิ่มทันที หากคุณผู้ชมสั่งซื้อสินค้าครบ 25,000 บาท สนใจผลิตภัณฑ์ถั่งเช่า MegaraPlus กดหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอได้เลยที่ 02 026 3586 02 026 3586 หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอก็ได้เช่นกันค่ะ
คุณแม่จะเป็นเบาหวานกับความดัน แล้วก็เข่าแกไม่ค่อยดี เวลาเดินนี่จะขึ้นบ้านต้องพยุง ขึ้นก่อนนอนทุกวัน ก็ผมทานก่อน แล้วก็ลองมาให้แกทานตามก็ลองแกดูก็ประมาณนี่แหละครับ2 เดือนเนี่ย แกก็เริ่มหน้าใสขึ้นดีขึ้นเบาหวานไปตรวจไปวัด เบาหวานลง เบาหวานลง ก็ยังงงอยู่เหมือนกัน เบาหวานลง
สนับสนุนโดยเมการ่าคอฟฟี่หอมเข้มเต็มรสชาติ
เมการ่าเฮอร์เบิลเครื่องดื่มสมุนไพรผสมถั่งเช่า ราคาปกติ 1,800 บาท โปรโมชั่นตอนนี้พิเศษซื้อ 1 กล่องแถมฟรี 1 กล่อง สั่ง 2 ชุดรับเมการ่าเฮอร์เบิลไปอีก 1 กล่อง จากราคาปกติ 9,000 บาท ลดเหลือเพียง
3,600 บาทเท่านั้น โทรมาเลยตอนนี้ 02 026 3586 02 026 3586
กาแฟเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของคนทั่วโลก แต่ถ้าจะเลือกดื่มกาแฟ ก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง เมการ่าคอฟฟี่กาแฟผสมถั่งเช่าสกัดเข้มข้น กาแฟที่เอเลือกค่ะ เหมาะกับคนวัยทำงานและผู้สูงอายุ มาเติมพลังชีวิตให้สดชื่นในทุกๆวันกับเมการ่าคอฟฟี่ตอบทุกโจทย์ของชีวิต
เมการ่าคอฟฟี่กาแฟสำหรับคนรักสุขภาพ ราคาปกติกล่องละ 490 บาท พิเศษช่วงแนะนำซื้อ 2 กล่องแถมฟรี 1 กล่อง จากราคาปกติ 1,470 บาท พิเศษเพียง 980 บาท แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าคุณซื้อ 2 ชุดจากราคา 2,940 บาท พิเศษเพียง 1,960 บาทเท่านั้น รับเพิ่มไปเลยทันทีเมกาล่าคอฟฟี่อีก 1 กล่อง โทรมาเลยตอนนี้ 02 026 3586 02 026 3586 MegaraPlus คอดี้แอนลินจือ แคปซูลถั่งเช่าผสมเห็ดหลินจือขนาด 120 แคปซูล ราคาปกติ 6,000 บาท พิเศษช่วงแนะนำซื้อ 1 กระปุกแถม 2 กระปุก แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าคุณซื้อ 2 ชุด 6 กระปุก จากราคาปกติ 12,000 บาท ลดเหลือเพียง 10,000 บาทเท่านั้น รับไปถึง 6 กระปุก โทรด่วนตอนนี้ที่ 02 026 3586 02 026 3586
สนับสนุนโดยเมกาล่าเฮอร์เบิลเครื่องดื่มสมุนไพรผสมถั่งเช่าเมกาล่าเฮอร์เบิลเครื่องดื่มสำหรับคนรักสุขภาพ
กลับมาติดตามกันต่อในช่วงนี้ค่ะ ต้องบอกว่าโควิด -19 ระบาดเนี่ยปีกว่าแล้วนะคะพี่เอ๋
ค่ะ
แล้วกีฬาที่หลายคนนั้นหันมาให้ความสนใจ เพราะว่าเป็นกีฬาที่สามารถจะเล่นมีพื้นที่หน้าบ้านก็สามารถจะเล่นได้อยู่กับบ้านก็คือเซิร์ฟสเก็ตค่ะ ก็ได้รับความนิยมมากๆในบ้านเราอะนะคะ แต่มีคำเตือนจากเลขาธิการแพทยสภาค่ะพลอากาศตรีนายแพทย์อิทธิพรคณะเจริญนะคะ หรือหมออิทธิพรค่ะ ออกมาเตือนนะคะ เรื่องของการเล่นเซิร์ฟสเก็ตที่บอกว่าเป็นกีฬาสุดฮิตชนิดนี้นะคะ เขาบอกว่าส่งผลเสียต่อสุขภาพได้ ถ้าหากว่าคุณเล่นด้วยความไม่ระมัดระวังแล้วเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาค่ะ สำหรับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะมีทั้งฟกช้ำแขนหักขาหักกะโหลกร้าวค่ะนะคะต้องเตือนกันเพราะว่า 2-3 เดือนที่ผ่านมาคุณหมอบอกว่ามีอุบัติเหตุแบบนี้เกิดขึ้นแล้วยิ่งในช่วงโควิดแบบนี้นะคะบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยบางทีเขามีความจำเป็นจะต้องไปดูแลเหตุฉุกเฉินที่เกี่ยวเนื่องกับโควิดเนี่ย
ค่ะ
มากนะก็อาจจะทำให้ขาดแคลนบุคลากรที่ต้องมาดูแลในเรื่องของฉุกเฉินจากอุบัติเหตุที่แหมจริงๆก็ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะพี่เอ๋
ค่ะจริงๆเซิร์ฟสเก็ตเป็นหนึ่งในกีฬานะคะที่ต้องใช้ความระมัดระวังในการ เล่นหรือว่าหัดเล่นแล้วก็หลายๆคนค่ะมักจะไม่ใส่
อุปกรณ์ป้องกัน
เครื่องป้องกันอุปกรณ์ป้องกันก็คือมีตั้งแต่หมวกกันน็อกเลย
ค่ะ
มีตัวล็อกนะคะสนับแขนสนับเข่าแล้วก็ใส่รองเท้าเนี่ยไม่ใช่ใส่รองเท้าแตะเล่นเซิร์ฟสเก็ตคือถ้าคุณเป็นระดับมืออาชีพก็จะมีความรู้สึกว่าใส่รองเท้าอะไรก็เล่นได้เท้าเปล่าก็เล่นได้แต่ในความจริงเนี่ยมันอาจจะเกิดเหตุฉุกเฉินอาจจะไปทางไม่เรียบอาจจะตกหลุมนะคะเจอหลุมเจอบ่อเจออะไรที่มันเป็นฉุกเฉินเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดบาดแผลก็คือเท้าอาจจะฉีกเล็บอาจจะฉีก
สนับ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาจจะล้มหัวเข่าช้ำแตกหรือแม้แต่ถ้าเอาหัวลงศีรษะลงเนี่ยก็ย่อมที่จะได้รับการกระทบกระเทือนรุนแรงเพราะฉะนั้นจริงๆการเล่นกีฬาทุกประเภท ล้วนแล้วแต่สามารถทำให้เกิดความบาดเจ็บได้หมดนะคะมันยิ่งเล่นกีฬาที่เสี่ยงที่อันตรายก็ต้องยิ่งมีมาตรการในการป้องกันเนี่ยให้มากกว่าคนอื่นมันอยากเล่นเล่นได้แต่ต้องป้องกันเพราะว่าการไปโรงพยาบาลช่วงนี้
ใช่
ไม่ใช่เรื่องสนุกนะคะเพราะว่าเสี่ยงทั้งการติดเชื้ออื่นๆรวมไปถึงบุคลากรทางการแพทย์ทำงานหนักมากค่ะ
ค่ะ คือคุณหมอบอกว่าการจะผ่าตัดในช่วงนี้เป็นเรื่องที่ยากลำบากนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการควบคุมเชื้อค่ะซึ่งผู้ได้รับอุบัติเหตุเนี่ยค่ะต้องเสียเวลาในการตรวจเชื้อก่อนด้วยนะคะก่อนที่จะทำการผ่าตัดซึ่งก็ทำให้กระบวนการต่างๆนั้นมันล่าช้ากว่าปกติค่ะแล้วเรื่องของเตียงปัจจุบันนี้ก็เต็มจนล้นนะคะเพราะว่ามีจำนวนจำกัดด้วยดังนั้นอย่างที่บอกเลยค่ะอุบัติเหตุสามารถจะเกิดขึ้นได้ในทุกๆกิจกรรมที่เราทำแต่เพื่อความไม่ประมาทนะพี่เอ๋ดูแลปกป้องตัวเองให้ได้มากที่สุดนะไม่ใช่แค่เรื่องของเชื้อโรคอย่างเดียวแต่ถ้าเกิดเจ็บป่วยขึ้นมาในโรคใดโรคหนึ่งอาหารการกินก็เหมือนกันวันนี้ถ้าเรากินหวานมากๆเป็นเบาหวานอยู่แล้วควบคุมน้ำตาลไม่ได้น้ำตาลสูงเกินไปภาวะช็อกเข้าโรงพยาบาล
ค่ะ ช่วงนี้นะคะจากสถานการณ์โควิด -19 ทำให้เราเนี่ยต้องเฝ้าระวังแล้วก็ป้องกันตัวเองในขณะเดียวกันก็อยากจะให้ป้องกันจากโรคต่างๆด้วยนะคะไม่ว่าจะไขมันความดันเบาหวานกรดไหลย้อนนอนไม่หลับเครียดหรือแม้แต่โรคที่เกิดขึ้นโดยไม่ตั้งใจก็คืออุบัติเหตุฉุกเฉินต่างๆเนี่ยก็อยากจะให้ป้องกันกันไปด้วยเลยมันเลือกที่จะทานอาหารที่มีประโยชน์พักผ่อนเพียงพอ
ค่ะ
ดื่มน้ำ2 ลิตรถึง2 ลิตรครึ่ง ระบบขับถ่ายดีนะคะ ทั้งปัสสาวะทั้งอุจจาระควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างป้องกันความเครียด ในขณะเดียวกันออกกำลังกาย แต่ออกกำลังกายเบาๆ สบายๆ อย่างน้อยๆวันละครึ่งชั่วโมง ถ้าจะออกกำลังกายแบบแหมหวาดเสียวหน่อย
ค่ะ
ก็ขอให้มีเครื่องป้องกันครบค่ะ แล้ววันนี้ที่เอ๋แนะนำเพิ่มเติมนะคะ การบำรุงตัวเอง การดูแลตัวเองต้องเติมสารอาหารที่มีประโยชน์เข้าสู่ร่างกายด้วย แล้ววันนี้อาหารเสริมที่เอ๋แนะนำอยากให้ทุกคนได้มีโอกาสรับประทานเพื่อดูแลตัวเองนะคะ ก็คือถั่งเช่าแท้ 100% MegaraPlus ค่ะ
ค่ะย้ำอยู่เสมอนะคะใครป่วยใครมีปัญหาสุขภาพก็ต้องดูแลฟื้นฟูดูแลตัวเองให้กลับมาแข็งแรงให้ได้อีกครั้งหนึ่งค่ะส่วนคนไม่ป่วยพี่เจเอกับนัทไม่ได้ป่วยนะคะไม่ได้มีโรคประจำตัวเราทั้งสองคนแข็งแรงค่ะแต่ก็ไม่ประมาทไม่ละเลยในการดูแลสุขภาพทุกวันนี้ก็ยังคงทานถั่งเช่า MegaraPlus เป็นประจำสม่ำเสมอที่สำคัญเพิ่มปริมาณการทานด้วยค่ะเช้า3แคปซูลก่อนนอน3แคปซูลนะคะเป็นประจำแบบนี้แหละค่ะแล้ววันนี้ MegaraPlus มาจัดเป็นชุดโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะแต่ละชุดโปรโมชั่นที่จัดตอนนี้เรียกได้ว่าคุ้มค่าทั้งราคาและของแถมเลยค่ะ
โปรโมชั่นสุดพิเศษ MegaraPlus ถั่งเช่าแท้ 100% เริ่มต้นดูแลสุขภาพกันด้วยชุดทดลองขนาด 60 แคปซูล 1 ขวดราคา 3,500 บาท ซื้อ 1 ขวดแถมฟรีอีก 2 ขวด หรือหากต้องการความคุ้มค่าดูแลสุขภาพกันแบบยาวๆ ขอแนะนำ MegaraPlus ถั่งเช่าแท้ 100% ขวดใหญ่ขนาด 120 แคปซูล 1 ขวดในราคาเพียง 6,000 บาท ซื้อ 1 ขวดคุณผู้ชมจะได้รับ MegaraPlus เพิ่มอีก 2 ขวดในราคาเพียง 6,000 บาทเท่านั้น ถัดมากับชุดสุดคุ้ม คุณผู้ชมจะได้รับ MegaraPlus ขนาด 120 แคปซูลจำนวน 6 ขวดด้วยกัน แถมขนาด 60 แคปซูลอีก 2 ขวด และยังมีเมการ่าคอฟฟี่กาแฟผสมถั่งเช่าให้อีก 1 กล่อง ในราคาพิเศษเพียง 10,000 บาทเท่านั้น จากราคาปกติ 36,000 บาทมาต่อกันที่โปรโมชั่นสุดพิเศษที่จัดพิเศษเฉพาะแฟนๆรายการเท่านั้น ซื้อชุดโปรโมชั่น 18,000 บาท รับไปเลย MegaraPlus ขนาด 120 แคปซูล 12 ขวด แถมฟรี MegaraPlus ขนาด 60 แคปซูล ขนาดพกพาถึง 6 ขวดด้วยกัน 12 ขวดใหญ่แถม 6 ขวดเล็กในราคาเพียง 18,000 บาทคุ้มมากจริงๆ และยังได้รับของแถมเพิ่มอีกถึง 4 ชิ้น หากคุณผู้ชมสั่งซื้อครบ 25,000 บาท รับเพิ่มทันทีชุดสุขภาพ 1 ชุด ประกอบไปด้วย MegaraPlus ขวดใหญ่ 2 ขวดเมการ่าเฮอร์เบิลอีก 1 กล่อง และเมการ่าคอฟฟี่อีก 1 กล่อง ทั้งหมดนี้รับเพิ่มทันที หากคุณผู้ชมสั่งซื้อสินค้าครบ 25,000 บาท สนใจผลิตภัณฑ์ถั่งเช่า MegaraPlus กดหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอได้เลยที่ 02 026 3586 02 026 3586 หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอก็ได้เช่นกันค่ะ
ก็ดีครับทานแล้วก็ นอนหลับสบายดี นะครับหลับก็หลับสนิททุกวันนะครับหลับก็อีกทีก็ตื่นเช้าเลยไม่เคยตื่นตอนกลางคืน ของยี่ห้อนี้เริ่มทานได้สักเดือนหนึ่งแล้ว นะครับ แต่ว่าเดิมทีทานของอีกยี่ห้อหนึงก็ลองเปลี่ยนดูทานวันละเม็ดครับ ครับเพราะว่า ก็ทานเพื่อรักษาสุขภาพนะครับไม่ได้เป็นอะไร
สนับสนุนโดยเมการ่าคอฟฟี่หอมเข้มเต็มรสชาติ
เมการ่าเฮอร์เบิลเครื่องดื่มสมุนไพรผสมถั่งเช่า ราคาปกติ 1,800 บาท โปรโมชั่นตอนนี้พิเศษซื้อ 1 กล่องแถมฟรี 1 กล่อง สั่ง 2 ชุดรับเมการ่าเฮอร์เบิลไปอีก 1 กล่อง จากราคาปกติ 9,000 บาท ลดเหลือเพียง 3,600 บาทเท่านั้น โทรมาเลยตอนนี้ 02 026 3586 02 026 3586
กาแฟเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของคนทั่วโลก แต่ถ้าจะเลือกดื่มกาแฟ ก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง เมการ่าคอฟฟี่กาแฟผสมถั่งเช่าสกัดเข้มข้น กาแฟที่เอเลือกค่ะ เหมาะกับคนวัยทำงานและผู้สูงอายุ มาเติมพลังชีวิตให้สดชื่นในทุกๆวันกับเมการ่าคอฟฟี่ตอบทุกโจทย์ของชีวิต
เมการ่าคอฟฟี่กาแฟสำหรับคนรักสุขภาพ ราคาปกติกล่องละ 490 บาท พิเศษช่วงแนะนำซื้อ 2 กล่องแถมฟรี 1 กล่อง จากราคาปกติ 1,470 บาท พิเศษเพียง 980 บาท แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าคุณซื้อ 2 ชุดจากราคา 2,940 บาท พิเศษเพียง 1,960 บาทเท่านั้น รับเพิ่มไปเลยทันทีเมกาล่าคอฟฟี่อีก 1 กล่อง โทรมาเลยตอนนี้ 02 026 3586 02 026 3586 MegaraPlus คอดี้แอนลินจือ แคปซูลถั่งเช่าผสมเห็ดหลินจือขนาด 120 แคปซูล ราคาปกติ 6,000 บาท พิเศษช่วงแนะนำซื้อ 1 กระปุกแถม 2 กระปุก แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าคุณซื้อ 2 ชุด 6 กระปุก จากราคาปกติ 12,000 บาท ลดเหลือเพียง 10,000 บาทเท่านั้น รับไปถึง 6 กระปุก โทรด่วนตอนนี้ที่ 02 026 3586 02 026 3586
สนับสนุนโดยถั่งเช่า MegaraPlus ผสมหลินจือ ผลิตจากถั่งเช่าแท้ 100%
กลับมาติดตามกันต่อในช่วงเวลานี้ค่ะ พูดคุยกันนะคะถึงเรื่องของการดูแลสุขภาพ วันนี้แน่นอนสิ่งที่แนะนำก็คือถั่งเช่าแท้ 100% แต่หลายคนสงสัยว่าแล้วถั่งเช่าเนี่ยมีสารอาหารอะไร แล้วใครที่ทานได้บ้างคะพี่เอ๋
ค่ะถั่งเช่าคือเห็ดนะคะที่เป็นเห็ดทางการแพทย์เขามีสรรพคุณที่มีประโยชน์ที่เรียกว่าเป็นทั้งอาหารในการบำรุงร่างกายก็คือมีทั้งวิตามินโปรตีนเกลือแร่แล้วก็คาร์โบไฮเดรตนะคะแต่ว่าในเห็ดถั่งเช่าเนี่ยจะไม่มีกลุ่มที่เรียกว่าไขมันที่ไม่ดีแต่ในดักแด้เนี่ยจะมีกลุ่มของไขมันโอเมก้า 3 นะคะเพราะฉะนั้นโอเมก้า 3 โอเมก้า 6 โอเมก้า 9 ดีต่อหลอดเลือดเพราะว่าจะเป็นไขมันดีเข้าไปจัดการกับไขมันไม่ดีที่มีอยู่ในร่างกายของเรามันคนที่ทานถั่งเช่าเนี่ยสามารถทานได้ทุกเพศทุกวัยแล้วปริมาณที่เราแนะนำให้รับประทานเนี่ยแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน
ค่ะ
คือโดยปกติถ้ากินเพื่อบำรุงร่างกายคุณไม่มีโรคประจำตัวการบำรุงที่เห็นผลนะคะก็คือทานเช้า2แคปซูลก่อนนอน2แคปซูลแต่ถ้าบอกว่ามีโรคประจำตัวกลุ่มไขมันความดันเบาหวานเราจะบอกว่าต้องบำรุงเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นเพิ่มปริมาณในการรับประทานได้เป็นเช้า3แคปซูลก่อนนอน3แคปซูลสามารถทานได้เด็กทั้งเด็กผู้ใหญ่นะคะผู้สูงวัยทานได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายเพราะฉะนั้นสามารถที่จะปรึกษาได้โทรเข้ามาที่ call center แล้วก็เล่าเป้าหมายในการทานถั่งเช่าเพื่อดูแลร่างกายเนี่ยอยากจะดูแลเรื่องไหนเป็นพิเศษปรึกษาได้เลยค่ะจะได้แนะนำปริมาณที่เหมาะสมกับร่างกายของคุณค่ะ
ค่ะและแน่นอนวันนี้ MegaraPlus เองมาจัดเป็นชุดโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะย้ำกับคุณผู้ชมว่าแต่ละชุดโปรโมชั่นเนี่ยทั้งราคาและของแถมเนี่ยเรียกได้ว่าคุ้มค่าจริงๆแล้วก็ได้ของแถมเพิ่มด้วยนะคะสั่งซื้อครบทุก 10,000 บาทรับของแถมเพิ่มเป็นชุดกระเป๋าสู้โควิด -19 มูลค่า 2,500 บาทฟรีทันทีไปเลยค่ะกดหมายเลขโทรศัพท์นี้ได้เลยนะคะที่ 02 026 3586 ค่ะนัดย้ำอีกครั้ง 02 026 3586 นะคะวันนี้หมดเวลาแล้วปิดท้ายด้วยดวงประจำวันแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในราศีสุขภาพสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันมะโรงนะคะก็จะเป็นวันที่ดีกับคนที่เกิดปีชวดสมพงษ์กับคนที่เกิดปีวอกและเกื้อหนุนคนที่เกิดปีระกาเพราะว่าถือว่าเป็น3 ปีคู่มิตรหรือว่าสาหะกันนั่นเองนะคะแต่ว่าวันนี้ค่ะวันมะโรงชงกับคนที่เกิดปีจอและไม่เกื้อหนุนคนที่เกิดปีเถาะคนปีจอกับปีเถาะก็เลยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในวันมะโรงนั่นเองค่ะ